Mitsubishi จากตระกูลซามูไรปกครองญี่ปุ่นสู่ผู้ผลิตรถยนต์ Mitsubishi เรือดำน้ำ เครื่องบินรบ และต่อมาได้ก่อตั้งธนาคาร แบงก์ ตระกูลซามูไรผู้ก่อตั้งธนาคาร Mitsubishi เป็นอาณาจักรธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ซามูไรผู้ก่อตั้งบริษัท Mitsubishi อิวาซากิ ยาตาโร่ เป็นนักการเงินและนักปฏิวัติอุตสาหกรรมส่งออกชาวญี่ปุ่นผู้ก่อตั้งบริษัท Mitsubishi ผลิตตั้งแต่น็อตยันเรือรบ กระสวยอวกาศ ดาวเทียม อากาศยาน เครื่องบิน เครื่องบินขับไล่ Mitsubishi F-2 เครื่องบินเจ็ต เครื่องบินรบใบพัดของกองทัพอากาศญี่ปุ่น Mitsubishi เป็นคนผลิตให้กองทัพรบในสงครามโลกครั้งที่สอง ปัจจุบันผลิตเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 Mitsubishi F-2 ผลิตเรือดำน้ำให้กองทัพ และต่อเรือพิฆาต เรือประจัญบาน และเรือรบที่ญี่ปุ่นทำสงครามกับรัสเซีย จนได้รับชัยชนะเหนือรัสเซีย อิวาซากิ ยาตาโร่มีความสามารถเป็นที่ประจักษ์ เป็นหัวหน้ากลุ่มการค้าของแคว้นโทสะ ดูแลกิจการการค้าน้ำมัน การบูรและกระดาษที่เมืองนางาซากิ และทำหน้าที่จัดซื้อเรือ อาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับแคว้น นอกจากดูแลกิจการของแคว้นโทสะ ยาทาโร่ยังเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มไคเดนไต ที่นำโดยซากาโมโตะ เรียวมะ ซามูไรหัวก้าวหน้าแห่งยุค แม้องค์กรนี้จะเป็นแค่บริษัทเดินเรือและพาณิชย์นาวีทั่วๆ ไป แต่เบื้องหลังคือการเคลื่อนไหวเพื่อโค่นล้มระบอบโชกุน ภายใต้การสนับสนุนด้านการเงินจากแคว้นโทสะ และแคว้นคัตสึมะ การเคลื่อนไหวทางการเมืองของกลุ่มไคเดนไตส่งผลทำให้เกิดการปฏิรูปเมจิ ในปี ค.ศ. 1868 ได้มีการออกกฎหมายยกเลิกกิจการทางการค้าของระบอบโชกุนทั้งหมด ยาทาโร่เลยเดินทางไปโอซาก้าและก่อตั้งบริษัทการค้าของตัวเองขึ้นในปี 1870 โดยใช้ชื่อว่า ซุตคาโม เทรดดิ้ง คอมพานี และดำรงตำแหน่งประธานคนแรกของบริษัท ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทมิซุกาวะ และในปี ค.ศ. 1873 ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นชื่อที่ทุกคนรู้จัก Mitsubishi ตราสัญลักษณ์ของบริษัท เป็นการนำตราอิวาซากิของเขาและตราประจำตระกูลยามาอุจิไดเมียวแห่งแคว้นโทสะ ที่ยาทาโร่เคารพมาผนวกรวมกันเป็นเพชรสามเม็ด เครื่องหมายการค้าของ Mitsubishi ที่ทุกคนรู้จักในปัจจุบัน ตลอดเวลา 10 กว่าปีของอิวาซากิ ยาทาโร่ในฐานะผู้ก่อตั้งและประธาน Mitsubishi คนแรก ยาทาโร่ได้อาศัยความสัมพันธ์กับรัฐบาลญี่ปุ่นในการดำเนินธุรกิจขนส่งสินค้า ผลงานที่สำคัญคือการให้การสนับสนุนรัฐบาลให้ลำเลียงกำลังพลเพื่อปราบกบฏซัตสึมะที่นำโดยไซโกะ ฮาคาโมริ ในปี ค.ศ.
1877 ต่อมาได้ขยับขยายไปสู่อุตสาหกรรมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเหมืองแร่ บริษัทการเงิน หรืออู่ต่อเรือขนาดใหญ่ จน Mitsubishi กลายเป็นอาณาจักรธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในช่วงบั้นปลายชีวิตของเขา อิวาซากิ ยาทาโร่เสียชีวิตในปีค.ศ. 1885 แต่อาณาจักรที่เขาสร้างขึ้นยังคงเติบโตและยิ่งใหญ่มาจนถึงปัจจุบัน ยาทาโร่ อิวาซากิ ยาทาโร่ อิวาซากิ ตระกูลซามูไรที่ทำธุรกิจอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมีอิทธิพลต่อญี่ปุ่น Mitsubishi เป็นเจ้าของเกาะฮิโรชิมา ใช้เกาะฮิโรชิมาทำเหมืองถ่านหิน ย้อนกลับไป 130 ปีที่แล้วหลังอิวาซากิ ยาทาโร่เสียชีวิตได้ 2 ปี ในปีค.ศ. 1887 นั่นก็คือปีที่เกาะฮาชิมะแห่งนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีชื่อว่า Mitsubishi แมททีเรียล เนื่องจากบริเวณที่ตั้งเกาะแห่งนี้เต็มไปด้วยถ่านหิน จึงทำให้บริษัท Mitsubishi ต้องการที่จะเข้ามาพัฒนาพื้นที่ ให้กลายเป็นเหมืองถ่านหินขนาดใหญ่ เพื่อรองรับความต้องการในการใช้ถ่านหินของโรงงานอุตสาหกรรมในยุคสมัยนั้น และเกาะแห่งนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาเสร็จสมบูรณ์ในระยะเวลาเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้น ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองของธุรกิจก็เป็นไปอย่างก้าวกระโดด จนทำให้เหมืองแร่ถ่านหินแห่งนี้ขยับขยายมากขึ้นแบบเท่าตัวรวมถึงยังได้มีการทยอยปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆ เพื่อพัฒนาระบบสาธารณูปโภค เพื่อรองรับประชากรมากมายบนเกาะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน โรงพยาบาล ร้านอาหาร หรือว่าสถานบันเทิงมากมายเป็นต้น และเมื่อเวลาผ่านไปจำนวนประชากรบนเกาะก็เพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งในปีค.ศ. 1916 อาคารคอนกรีตสูง 9 ชั้นก็ถูกสร้างขึ้นบนเกาะฮิโรชิมา เพื่อไว้เป็นที่หลบภัยแก่ผู้คนในยามที่มีพายุไต้ฝุ่นเกิดขึ้น และอาคาร 9 ชั้นที่ว่านี้ก็ถือว่าเป็นอาคารคอนกรีตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นในยุคสมัยนั้นด้วย จนกระทั่งเข้าสู่ยุคสงครามโลกครั้งที่สอง เหล่าบรรดาผู้มีอำนาจ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสงครามโลกในประเทศญี่ปุ่น Mitsubishi ให้ใช้เกาะแห่งนี้เป็นฐานหาทรัพยากรในการทำสงคราม Mitsubishi ได้ผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับกองทัพ เครื่องบินรบ เรือรบ ชื่อเล่นชื่อเกาะฮิโรชิมาอีกชื่อหนึ่งคือชื่อเกาะเรือรบ บริษัท Mitsubishi ได้ต่อเติมเกาะฮิโรชิมา สร้างคอนกรีตเสริม นำถ่านหินมาเป็นพลังงานพัฒนาอุตสาหกรรม และเป็นพลังงานทรัพยากรให้กองทัพญี่ปุ่น เศรษฐกิจประเทศญี่ปุ่น GDP ส่วนหนึ่งมาจากบริษัท Mitsubishi Mitsubishi เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศญี่ปุ่น เป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนเศรษฐกิจญี่ปุ่น Mitsubishi ได้ออกสำรวจหาแหล่งแร่ทองคำ น้ำมัน และเพชรอัญมณีตามโลโก้ของ Mitsubishi ที่หมายถึงเพชร 3 เม็ด ใครจะรู้ใจพญาอินทรีเท่ากับผม ที่ตั้งของเกาะฮิโรชิมาเป็นเกาะที่ตั้งอยู่นอกชายฝั่งของจังหวัดนางาซากิของภูมิภาคคิวชูของญี่ปุ่น ที่รู้จักกันอีกชื่อคือกรุงทันชิมะ ซึ่งมีความหมายว่าเกาะเรือรบ ชื่อนี้มีที่มามาจากรูปร่างของเกาะ คือตัวเกาะจะมีลักษณะคล้ายกับเรือรบที่เหมือนลอยอยู่กลางทะเล เคยมีเรื่องเล่าว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เรือดำน้ำของสหรัฐเข้ามาโจมตีญี่ปุ่น แต่พอเห็นเกาะฮาชิมะก็ตัดสินใจกลับทันที เพราะคิดว่าเกาะฮาชิมะเป็นเรือรบขนาดใหญ่ของทางญี่ปุ่น เกาะนี้เป็นแค่เขาโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ คอนกรีตที่อยู่รอบๆเกาะไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ในปี พ.ศ. 1887 บริษัท Mitsubishi ที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นได้ออกสำรวจแหล่งถ่านหิน และได้สร้างเกาะนี้ขึ้นมาเพื่อทำเหมืองถ่านหิน เพราะค้นพบว่าบริเวณนี้มีถ่านหินเป็นจำนวนมาก ในสมัยนั้นถ่านหินเป็นพลังงานสำคัญและเป็นที่นิยมมากๆ จึงทำให้มีการให้ครอบครัวคนงานมาตั้งถิ่นฐานอยู่บนเกาะ และในช่วงนั้นก็มีการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆขึ้นมาบนเกาะเต็มไปหมด เหมือนกับเป็นเมืองเมืองหนึ่ง มีร้านค้า โรงหนัง โรงเรียน โรงพยาบาล สถานบันเทิง สนามกีฬา เรียกได้ว่ามีครบหมด และเหมืองถ่านหินก็ดำเนินกิจการมาเรื่อยๆเป็นระยะเวลาเกือบ 100 ปี ญี่ปุ่นตอนนั้นเริ่มให้ความสนใจกับน้ำมัน พื้นที่เกาะฮาชิมะมีเนื้อที่ประมาณ 40 ไร่ ยาวประมาณ 450 เมตร กว้าง 150 เมตร ตั้งอยู่นอกชายฝั่งห่างจากเมืองนางาซากิประมาณ 14.5 กิโลเมตร ตระกูลฟุกาโฮริได้เข้ามาบุกเบิกเกณฑ์คนจำนวนมากเข้ามาอยู่บนเกาะแห่งนี้ ก่อนที่บริษัท Mitsubishi จะเข้ามาซื้อเกาะแห่งนี้ในปี 1890 และเริ่มพัฒนาระบบสาธารณูปโภคอย่างจริงจัง สร้างเมืองขึ้นมาบนเกาะ ไว้เป็นแหล่งพลังงานขับเคลื่อนอุตสาหกรรมประเทศญี่ปุ่น และเสริมศักยภาพกองทัพญี่ปุ่น จนมาถึงปี 1939 ญี่ปุ่นได้เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองอย่างเต็มรูปแบบ โดยมีเป้าหมายจะเป็นผู้นำแถบเอเชียแปซิฟิก ทางกองทัพญี่ปุ่นต้องการใช้ถ่านหินจำนวนมหาศาลในการสงคราม เหมืองจึงถูกขุดลึกลงไปใต้ทะเลราว 1,000 เมตร เชื้อเพลิงถ่านหินเกิดจากซากพืชในป่าเมื่อหลายล้านปีก่อน นักโบราณคดีค้นพบว่าชาวจีนเป็นชนชาติแรกที่มีการทำเหมืองถ่านหิน แล้วค้นพบว่าชาวจีนเอาถ่านหินมาใช้ตั้งแต่ศตวรรษที่ 4 ส่วนในฝั่งของยุโรปประเทศที่ได้เปรียบสุดๆในเรื่องของถ่านหินก็คืออังกฤษ เรื่องถ่านหินอังกฤษพร้อมท้าชน เพราะอังกฤษมีแหล่งถ่านหินอยู่เยอะมาก เหนือเพื่อนฝูงก็ตรงนี้แหละ ในปี ค.ศ. 1712 อุตสาหกรรมในอังกฤษส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนจากการใช้ไม้มาเป็นถ่านหินกันแล้วก็ปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งแรกในช่วงปี 1760 จนถึง 1880 ที่ได้เอาถ่านหินมาใช้เป็นเชื้อเพลิงพัฒนาอุตสาหกรรมในการผลิตถ่านหินของอังกฤษเพิ่มมากขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 18 ถึงศตวรรษที่ 19 แหล่งถ่านหินส่วนใหญ่จะอยู่ในที่ดินของเจ้าของที่ดิน เจ้าของที่ดินก็รวยเละเลยตอนนั้น ก็จ้างคนมาขุดถ่านหินแล้วก็สร้างคลองส่งถ่านหินไปที่เมืองอุตสาหกรรม การปฏิวัติอุตสาหกรรมทำให้ถ่านหินกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ใครมีแหล่งถ่านหินเยอะก็คือคนที่ได้เปรียบ ใครมีแหล่งพลังงานถ่านหินน้อย ถ้าคุณอยากจะมีมากคุณก็ต้องหาทุกวิถีทาง และวิธีการในยุคนั้นก็คือการล่าอาณานิคม พวกประเทศพี่ใหญ่ทั้งหลายก็เริ่มส่องสำรวจหาประเทศไหนที่ไหนที่มีถ่านหินเยอะ พอได้เป้าแล้วว่าเป็นจุดไหนบ้างเขาก็จะเข้าไปยึดครองดินแดนจากเจ้าของที่เป็นชาวพื้นเมืองเดิม เพราะฉะนั้นการปฏิวัติอุตสาหกรรมมันก็เลยเดินไปพร้อมๆกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ระบบทุนนิยม เทคโนโลยี การพัฒนาอาวุธ กองทัพ รวมถึงการล่าอาณานิคม ตอนนั้นจะเห็นว่าเมืองอุตสาหกรรมของประเทศใหญ่ๆทั้งหลายเขาใช้ถ่านหินเอาไปถลุงเหล็ก เห็นการสร้างรถไฟ การเดินเรือ มีโรงงานผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ เห็นกิจการเหมืองแร่ เห็นภาพของรัฐบาลหลายประเทศที่หนุนให้เอกชนทำอุตสาหกรรมหนักกัน คนที่มีอำนาจในการส่งออกถ่านหินเขาไปก่อตั้งสหภาพที่ทรงพลังที่สุดในยุโรปและอเมริกา ต่อมาในปี 1956 อังกฤษได้ออกพระราชบัญญัติอากาศสะอาด อังกฤษได้ผลิตอุตสาหกรรมหนักขนาดใหญ่ จีนก็ผลิตอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ได้ใช้ถ่านหินกันอย่างหนักหน่วง ญี่ปุ่นพุ่งตัวเข้ามาสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมของญี่ปุ่น หลังจากยุโรปไปแล้ว อเมริกาไปแล้ว รัสเซียจีนไปแล้ว ไปละเลงพลังงานถ่านหินกันเต็มที่ ญี่ปุ่นก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ไม่ตกขบวน เพราะว่าพอเปิดประเทศในปี 1868 เข้าสู่ยุคปฏิรูปเมจิ เปิดปุ๊บติดปั๊บ อะไรที่ญี่ปุ่นไม่เคยเห็นก็ได้เห็นทั้งหมด อะไรที่ไม่เคยรู้ก็ได้รู้ทั้งหมด ยุคเมจิถือว่าเป็นยุคใหม่ที่แท้จริงของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเดินหน้าเข้าสู่วงการพัฒนาอุตสาหกรรมต่อเนื่อง เดิมอุตสาหกรรมสาขาที่ใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นในระยะแรกๆก็คืออุตสาหกรรมสิ่งทอ ปั่นไหม ปั่นฝ้าย ทอผ้า รัฐบาลญี่ปุ่นตอนนั้นก็ช่วยพัฒนาด้วยการจัดตั้งโรงงานแล้วก็รับภาระความเสี่ยงต่างๆให้ อย่างอุตสาหกรรมสิ่งทอทางรัฐบาลก็ได้จัดตั้งโรงงานปั่นด้ายปั่นไหมให้ พอโลกเปิดก็คงไม่ได้หยุดอยู่ที่อุตสาหกรรมสิ่งทออีกต่อไป ปี 1902 รัฐบาลของญี่ปุ่นก็ไปตั้งธนาคารอุตสาหกรรมแห่งญี่ปุ่น ให้เงินกู้ระยะยาวกับทางภาคเอกชนสำหรับกิจการยักษ์ใหญ่อย่างรถไฟหรือว่าการเดินเรือทะเล ยิ่งพอญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคการทำสงครามทั้งกับจีนทั้งกับรัสเซีย ทีนี้ก็เร่งการผลิตอาวุธสงครามกันแบบไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน อุตสาหกรรมอาวุธทั้งของรัฐบาลและของทางภาคเอกชนก็เฟื่องฟู ยิ่งเฟื่องฟูมากขึ้นเท่าไหร่ ญี่ปุ่นก็ต้องลงทุนในอุตสาหกรรมหนักพวกเหล็กพวกถ่านหินพวกเครื่องจักรมากยิ่งขึ้น นางาซากิคือเมืองที่อยู่ทางตอนใต้ของญี่ปุ่น เป็นเมืองติดทะเล ในยุคที่ญี่ปุ่นปิดประเทศที่นี่ก็เปิดให้ค้าขายได้เฉพาะฮอลันดา ที่นี่ได้ผ่านการพัฒนาอุตสาหกรรมเป็นที่แรกๆของญี่ปุ่น มีการสร้างโรงงานต่างๆเยอะมาก แล้วถ้าหากเรานั่งเรือออกมาจากเมืองนางาซากิประมาณ 20 กิโลเมตร เราจะเห็นเกาะฮาชิมะ เกาะฮาชิมะคือเกาะเล็กๆที่อยู่ฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะคิวชู อยู่กลางทะเล จุดนี้คือจุดที่ตั้งของแหล่งทรัพยากรสำคัญก็คือถ่านหิน เมื่อมีถ่านหินใต้ทะเล จุดนี้ก็เลยกลายเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญมากๆของญี่ปุ่นในยุคนั้น ปี 1872 รัฐบาลเมจิได้ประกาศให้เหมืองถ่านหินทุกแห่งในญี่ปุ่นรวมไปถึงเกาะฮาชิมะด้วยต้องตกเป็นของรัฐ ญี่ปุ่นในตอนนั้นยังไม่มีเทคโนโลยีในการขุดเจาะโดยเฉพาะในยุคนั้น แต่ละเหมืองเขาก็ใช้วิธีแบบบ้านๆไปก่อน ก็คือการใช้กำลังคนเข้าไปขุด ซึ่งแน่นอนว่ากำลังคนมันสู้กำลังเครื่องจักรไม่ได้ มันช้ากว่า ต่อมาในปี 1890 ตระกูลเจ้าเมืองก็ขายเกาะฮาชิมะให้กับบริษัท Mitsubishi ไปในราคา 100,000 เยน ถ้าเทียบกับตอนนี้ก็ตกอยู่ประมาณ 500 ล้านบาท ตระกูลเจ้าเมืองตระกูลฟุกาโฮริ คนไทยอาจจะคุ้นกันว่า Mitsubishi คือแอร์ คุ้นกับ Mitsubishi คือรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งของญี่ปุ่น ที่เคยเอาเข้ามาเมื่อหลายปีก่อน แต่จริงๆแล้วในญี่ปุ่นธุรกิจของ Mitsubishi มันกว้างใหญ่กว่านั้นเยอะมาก นี่คือยักษ์ใหญ่ในฐานะ Big Four ของญี่ปุ่น เป็นบริษัทที่ขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นเดินต่อไปได้ บริษัท Mitsubishi เป็นบริษัทที่รุ่งเรืองมาจากยุคสมัยแห่งการปฏิวัติ การทำสงคราม การขยายดินแดน เติบโตมาพร้อมๆกับการก่อตัวของจักรวรรดิญี่ปุ่น ผู้ก่อตั้งบริษัท Mitsubishi ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคืออิวาซากิ ยาทาโร่ เกิดในแคว้นโทสะ ปู่ทวดของเขาขายสถานะซามูไรตอนหลังอิวาซากิ ยาทาโร่ได้ไปซื้อสถานะซามูไรของตระกูลกลับมา เขาได้รับความไว้วางใจเป็นหัวหน้ากลุ่มการค้าของแคว้นโทสะ รับผิดชอบเฉพาะเรื่องการค้าในนางาซากิ ทั้งการค้าน้ำมัน การบูร ทั้งซื้อเรือ ซื้ออาวุธ รวมถึงกระสุนปืนกลับมาที่แคว้นโทสะ อิวาซากิ ยาทาโร่เป็นคนบ้านเดียวกันกับหนุ่มนักปฏิวัติแห่งแคว้นโทสะชื่อดัง ซากาโมโตะ เรียวมะ คนที่ชาวญี่ปุ่นทุกวันนี้ยกย่องให้เป็นวีรบุรุษ ซากาโมโตะ เรียวมะ ซามูไรวางแผนลับโค่นอำนาจโชกุน ซากาโมโตะ เรียวมะ เด่นยังไงเจ๋งแค่ไหน เราจะรู้ว่าคนจากแคว้นโทสะเจ๋งกันขนาดไหนดูจากผลงานโค่นอำนาจโชกุนและกองทัพ เป็นการต่อสู้ระหว่างปืนและดาบซามูไร อิวาซากิ ยาทาโร่คนนี้ก็ไม่ธรรมดา คือแนวคิดของเขาก็ไม่ต่างอะไรจากซากาโมโตะ เรียวมะ เป็นคนรุ่นใหม่ในยุคนั้นจริงๆ และอายุเขาก็ห่างกันแค่ปี 2 ปี เขาเป็นคนหัวการค้าเหมือนเรียวมะ แล้วเขาก็เชื่อในพลังเทคโนโลยี ถือเป็นคนญี่ปุ่นรุ่นแรกๆที่ไปเรียนรู้ความเป็นสมัยใหม่จากทางตะวันตก ต่อมาเขาได้รับมอบหมายให้ไปทำงานสร้างเรือกลไฟ แล้วก็สร้างอาวุธแบบใหม่ พร้อมกับประสานงานกับบริษัทไคเอนไตของเรียวมะ มีข้อมูลว่าตัวอิวาซากิ ยาทาโร่กับเรียวมะเคยนั่งกึ๊บสาเกด้วยกัน รวมทั้งยังเคยร่วมงานกับเรียวมะ แล้วหลังจากที่เรียวมะจากไป อิวาซากิ ยาทาโร่ก็ยังมาช่วยดูแลกิจการเดินเรือไคเอนไตของเรียวมะ อิวาซากิ ยาทาโร่เป็นคนที่ช่ำชองเรื่องของธุรกิจเดินเรือเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เขาก็เลยตั้งบริษัทของตัวเองขึ้นมาในปี 1870 ชื่อว่าบริษัท Mitsubishi Mitsubishi ประกอบไปด้วยคำว่า 3 3 ก็คือมิตซู กับคำว่าเพชร เพชรก็คือบิชิ เป็นชื่อที่ตั้งตามสัญลักษณ์ของบริษัท โดยใช้สัญลักษณ์ตราประจำตระกูลของตระกูลเจ้าแคว้นโทสะ ตราประจำตระกูลยามาอุจิ ตระกูลฟูกาโฮริ ผสมผสานกับตราประจำตระกูลอิวาซากิ อิวาซากิเขาเป็นคนอดทนรอจังหวะที่ดี รอจังหวะที่บริษัทเดินเรือที่ได้รับสัมปทานของรัฐกิจการติดขัด แล้ววันนั้นก็มาถึง วันที่บริษัทได้รับสัมปทานไปต่อไม่ได้ อิวาซากิ ยาทาโร่เขาพร้อมเสมอที่จะเอาบริษัท Mitsubishi มาแทนที่ด้วยกองเรือมากถึง 40 ลำ แล้วก็เงินสนับสนุนจากทางรัฐอีก 350,000 เยนต่อปี ซึ่งถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่มากในยุคสมัยนั้น ด้วยความที่เขาเป็นคนหัวการค้า พอมีธุรกิจเดินเรือเขาก็ไม่ได้หยุดแค่นี้ เขาได้ขยับขยายธุรกิจไปต่อ ไปสู่ธุรกิจประกันภัยจากการเดินเรือ ไม่นานเขาก็ขยายธุรกิจไปสู่เหมืองถ่านหิน เพราะว่าเรือกลไฟมันต้องใช้ถ่านหินเยอะ ก็มุ่งไปที่เกาะฮาชิมะที่มีเหมืองถ่านหินใต้ทะเล เหมืองถ่านหินเป็นที่ต้องการมาก ไหนจะมีสงครามอีก ไหนจะมีการพัฒนาประเทศอีกเยอะ ถ่านหินมันยังคงเป็นที่ต้องการอีกเยอะและอีกนาน พื้นที่เดิมของเกาะฮาชิมะเนื้อที่ประมาณ 12 ไร่เศษมันไม่พออีกต่อไป ต้องขยายพื้นที่ให้มันกว้างให้มันใหญ่กว่านี้ ต้องทำที่นี่ให้เป็นอีกเมืองหนึ่งของญี่ปุ่นไปเลย Mitsubishi ก็เร่งพัฒนาเกาะฮาชิมะให้เป็นเมืองถ่านหินขนาดใหญ่ เพื่อรองรับความต้องการของถ่านหินในการพัฒนาอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นในยุคนั้น เริ่มจากการจัดถมเกาะเพิ่มพื้นที่ถึง 3 เท่า จาก 12 ไร่กว่าๆกลายเป็น 37 ไร่กว่าบนเกาะ Mitsubishi ได้ต่อเติมรีโนเวทเกาะ สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ญี่ปุ่นก่อสร้างคอนกรีตเมื่อ 100 ปีที่แล้ว รู้จักปูนคอนกรีตเสริมเหล็กตั้งแต่ 100 ปีก่อน วงการก่อสร้างญี่ปุ่นไม่ธรรมดา